คุณ เสนอเหรอ อ๋อ คุณเสนอปะโถ <laughs> เสนอ เอาว่าออกมาเป็นไทยเสนอเนาะโอเคครับตรงกันนะภาษา ไม่ฉีดเพราะมีโรคประจำตัว กลัวผลข้างเคียง แต่ที่ทำงาน ผู้คนที่อยู่ในวงงานนะ ในที่ทำงานเพื่อนเพื่อนฝูงเนาะ หรือใครแต่ใครจะเป็น CEO หรือใครก็ตามทีถามว่า ฉีดหรือยัง ถ้าผมไม่ฉีด อนาคตคงต้องออกจากงาน โอ้โห จุดที่เป็นจุดได้เสียของชีวิตนะงานคือเงินเงินคือของกลาง ในการใช้แลกเปลี่ยนของอยู่ของกินของใช้และของเก็บ มางานคือเงินเงินคือของกลางถ้าเรามีของกลางสต็อกแล้วโอ้สบายมาก พ่อให้มาแม่ให้มาของกลาง สมบัติมรดกมรดก มันก็อีกช็อตหนึ่ง ถ้าไม่มีมันต้องดิ้นรน อย่าบอกว่าดิ้นรนแล้วครับมันไม่ใช่ปูปลานะครับ ต้องเข้าใจกันแล้วกัน ต้องเข้าใจฟัง อย่าเพิ่งด่วนออกจากงานนะครับ อนาคตคงต้องออกจากงานอนาคตคงต้องแปลว่ายัง <laughs> แต่ต้องยอมออกถ้าถึงตรงนั้นประมาณนั้นนะครับ จากงานมาใช้ชีวิตแบบใหม่ แต่ก็สนใจพลังงานนะ มาใช้ชีวิตแบบใหม่ นะอายุเท่าไหร่ตั้งต้นยังไง ถ้าอายุ50แล้วจะไปลงไร่ลงนาพละกำลังยังมีอยู่ไหมมันก็ได้นะ50นี่ยังตึงตังอยู่นะให้รู้ไว้ <laughs> โอเคนะเอาหลักกลับมาเข้าสู่ประเด็นหลักว่า ระหว่าง เริ่มต้นจากว่ามีโรคประจำตัว ลุงเป็นคนที่พูดว่า โรคทุกโรคเกิดจากความคิด ความคิดของเรา ถ้ามันไม่ balance ความคิด เช่น อะไรก็ตามที่เข้าหูมา สู่ใจก็คือคิด สมองมันทึกแกก เข้าตาสู่ใจเข้าจมูกสู่ใจเข้าปากสู่ใจเข้าผิวกายสู่ใจคิด สมองมันทึกแกก ไอการคิดผ่านอายตนะห้าตรงนั้นนะครับที่มันสะสมหมักหมมมันนานมาก มันก็กองเต็มอยู่ในหัวเรา ย้ำ โรคทุกโรคเกิดจากความคิดซึ่งเป็นความคิดของเราทำให้ร่างกายของเรา ที่บอกว่าที่เขาว่ามีโรคภัยไข้เจ็บที่เขาว่า มีโรคภัยไข้เจ็บ เพราะฉะนั้นพอเวลาไปหาเขา เขาก็จับโรคยัดทันที เรียกว่าโรคประจำตัว เห็นไหมฮะ ก็แปลว่าของไม่ดีมันมีอยู่ในประจำตัว ชัดเจนไหมครับ อธิบายขยายความตามนี้ เมื่อเรารู้ว่าของไม่ดีประจำตัวมันอยู่ตรงไหน ตับไตไส้พุงม้ามปอดและหัวใจ ทั่วๆไปที่เขาเรียกว่าโรคเรื้อรังเรื้อรัง เรื้อรังก็คือ มีอะไร ความดัน เบาหวาน หัวใจ และอะไรอีกตัวหนึ่ง ความดันเบาหวาน ไขมันหัวใจ เนี่ย ไขมัน ก็คือร่างกายเรามันไม่เผาไหม้มันไม่เบิร์น เพราะฉะนั้นสูดหายใจเข้าไปครับท่าน กลั้นนานๆ ให้มันเกิดการลุกไหม้เผาไหม้เหมือนกับเครื่องยนต์มีจังหวะดูดอัดระเบิดแล้วก็ขาย มันทำนองเนี้ยครับ เผอิญผมมีความเข้าใจ ชำนาญแล้วก็เชี่ยวชาญด้วยนะเรื่องเครื่องยนต์ให้รู้ไว้ เขียนหนังสือขายนะครับบอกให้รู้ไว้ นะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องบอกว่า สิ่งนั้นนะฮะนำมาผสมผสานกับชีวิตจริง ของการที่ มันไม่เผาไหม้มันไม่เบิร์นทั่วๆไปก็บอกออกกำลังกาย มันไม่พอหรอกครับ งับอากาศกลั้นนานๆ ให้ภายในร่างกายมันร้อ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 น นะพอเวลามันร้อนมันจะเผาไหม้เอง จะเป็นไขมันในเส้นเลือดที่เขาว่าเห็นไหมฮะ เห็นไหม แล้วก็ พอเวลาไขมันมัน ไม่มีในเส้นเลือดในหลอดเลือดที่เขาว่า เราก็จะไม่มีโรคมันจะคลายมันจะคลีนออกไปได้ของมันเองครับท่าน โอเคนะที่บอกว่าโรคประจำตัว ในฝั่งเรา เราจะไปยอมรับอย่าไปยอมรับโคตระมันคำว่าโรคประจำตัว เรามายอมรับร่างกายของเราไม่แข็งแรงเหมือนชาวบ้านเขาอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน เราใช้คำนี้